26 มิถุนา มาน้องนก
บรรจบครบรอบขอบ วิธี บรมครูผู้แจ้ง แห่งกวี อยู่ถึงสี่รัชกาลตำนาน ไทย สุนทรภู่ครูบวร อักษร ศิลป์ กวีถิ่นชาวสยาม นามคาน ไข
นิราศรักแรมร้อนอ่อนหัวใจ พระอภัยลือเลืองกระเดื่อง น้ำเอกอักษรกลอนสุภาพฉันกาบโคลง มาจันลงโลกลา พาคาน คำ
ขอกราบก้มพนมกรย้อนรอยตาม ความงดงามครูกวีสีแผ่น ดิน